นอนขดตัวอยู่ครับ แล้วก็เหมือนว่าพยายามกินอวัยวะข้างในอะครับ
เฮ้ย
ตัวตรงข้างนอกเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงนะครับ มีครึ่งท่อนเกาะตรงหลังครับ
โอ้
คิดว่าถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถน่าจะมาจากที่ที่นั้นนะครับ
เฮ้ย อ่ะพี่ถามอีกอย่างหนึ่ง ใช่ผีพายไหม
อืม ในท้องเนี่ยไม่ใช่ครับ แต่ข้างหลังก็กึ่งๆดีกว่าครับ ไม่เชิงฝีพาย
เฮ้ย
เรื่องที่ร้านอยากทำธุรกิจค้าขายนะครับอ่าเพราะ
เออ
ผีค่อนข้างเยอะนะครับ ยืนอยู่เยอะเหมือนกันครับ
เฮ้ย ผีค่อนข้างเยอะ เฮ้ย
ไม่ไม่พ้นผีเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับกลับมาพบกับตามรอยผีนะฮะต้องบอกว่าผ่านไปหนึ่งเทปกับน้องทีโอรู้สึกเป็นไงมั่ง
ก็สนุกครับผม
สนุกเนาะเออนะฮะเขาเห็นดวงวิญญาณแต่เขามองเป็นเรื่องสนุกนะเออนะฮะเพราะว่ามันผ่านจุดที่เรียกว่าเคยเคยน่ากลัวมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยไอ้ความกลัวมันก็เริ่มจะน้อยลง มันก็ปรับเปลี่ยนเป็น กลายเป็นเรื่องของ การทักทายก็เป็นเรื่องสนุกไปใช่ไหมเออนะฮะผลตอบรับนะฮะกับเทปแรกกับน้องทีโอเป็นไงมั่งมีคนเข้ามาทักมาอะไรไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มีบ้างครับผม
มีบ้างเนาะเออเออเออเอาละฮะวันนี้ผมพาน้องทีโอมาแล้วก็มีเคสพิเศษนะครับทักทายกับน้องเคสหนึ่งแล้วกันที่ว่ามีอะไรบางอย่างติดตัวมาแล้วน้องท่านเนี้ย ตัวพี่เนตรเองรู้จักเป็นอย่างดีนะครับว่าเป็นน้องสนิทกัน และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยน้องทีโอไม่เคยเห็นเลยนะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันแล้วก็เรื่องราวที่เขาไปประสบพบเจอมาเนี่ยต้องบอกว่าเขา นะฮะไม่รับรู้เลยแต่ผมเนี่ยรู้ว่าน้องโดนอะไรมานะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเชิญแขกรับเชิญมาให้ทีโอทำนายทายทักแล้วกันนะอ่ะโอเคฮะ อ่ะโอเคตอนนี้แขกรับเชิญมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะชื่อว่าน้องนนท์น้องนนท์สวัสดี
ครับผมสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับสวัสัดีครับ
บ
นี่
ผม
นนท์รู้จักทีโอไหม
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่เคยเห็นในอะไรเลย
ไม่เคยเห็นไม่ไม่เคยรู้จักเลยครับไม่เคยเห็นจากไหนเลยครับ
เหรอ
ครับ
นี่ก็เป็นคนไม่ค่อยดูอะไรอย่างเงี้ย ทำงานก็ส่วนใหญ่เนี่ยทีโอเคยเห็นนนท์ไหม
ไม่เคยเหมือนกันครับ
ไม่เคยนะ ต่างคนต่างไม่เคยแล้วก็มาเจอกันในวันนี้นะฮะ เอ่อสิ่งแรกเลยก็คือ ตัวผมเองเนี่ยรู้ว่า น้องนนท์เนี่ยเขาไปประสบพบเจออะไรมา เพราะว่านนท์เองเนี่ยเป็นคนที่เนี่ยทำเสื้อทำแบรนด์เสื้อต่างๆเนี่ยที่ที่เราใส่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของอ่าคนทำแบรนด์แล้วก็ออกลวดลายต่างๆมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกันเนี่ยมันจะมีเรื่องคุย เกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาได้ประสบพบเจอมาเหมือนกันอ่า นะครับ ในเมื่อมานั่งตรงนี้แล้วก็ต้องถามเนาะเพราะว่าแขกรับเชิญมา พี่โอเห็นอะไรในตัวของน้องนนท์บ้าง เอาแบบว่าเอาแบบว่า
ในตัว ก็เห็นเป็นผู้หญิงครับผม นอนขดอยู่ข้างในตัวครับเป็นผู้หญิงตัวเทาๆผมดำๆครับผมอยากโศกครับยาวๆอย่างนี้ประมาณกลางหลังครับผม อยากคือผมอยากถามว่าเคยแบบว่ามีแบบอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรอย่างงี้ไหมครับ
บ่อยครับ บ่อยบ่อย
อืม
หมายถึงว่าเห็นเป็นผู้หญิง
ตั้งแต่เด็ก
อยู่ข้างในตัวนี่แหละครับ
ทำอะไรฮะเขาทำอะไรอยู่
นอนขดตัวอยู่ครับแล้วก็เหมือนว่าพยายามกินอวัยวะข้างในอะครับ
เฮ้ย
ตัวตรงข้างนอกเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงนะครับมีครึ่งท่อนเกาะตรงหลังครับ
เฮ้ย
คิดว่าถ้าเคยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถน่าจะมาจากที่ที่นั้นนะครับ
อืม
เฮ้ย
ผมก็เพิ่ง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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง สาบานกันก่อนว่าเนาะ
ครับ
เฮ้ยถ้าผู้ฟังอันนี้แบบเซอร์ไพรส์มากนะ ก่อนที่จะพานนท์มา หาพี่โอ นนท์เนี่ยไปบ้านพี่เอาหมวกไปให้หมวกอะ แล้วปรากฏว่าเขาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟัง ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ ใช่ครับคือคือ
แล้วพี่ไม่เคยสื่อสารให้พี่โอพูดเลยนะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเล่าพี่เนี่ยฟังไม่กี่วันนี่เองเออเรื่องผู้หญิงเกาะแล้วก็พยายามกัดกินที่แขนข้างนะ
เออ เออ
ใช่ใช่
เขาเขาพยายามจะทำอะไรมากกว่านี้ไหม
ก็อาจจะมีแบบว่าทำลายบ้างบางทีครับ มีรอยเล็บหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับ
รอยเล็บไม่ไม่ไม่แน่ใจครับไม่ค่อยได้สังเกตร่างกายตัวเองเลย
อืม เพราะว่าร่างกายบางทีมันมองไม่เห็นข้างหลังนะ
ใช่ใช่ตัวเอง
เออแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันเข้ามาจากการที่เกิดจากอุบัติเหตุ
แต่เขา
ครับ
เหมือนเราไป
สมมติว่ารถล้มอะไรเงี้ยฮะอาจจะเกาะมาจากที่แถวที่แบบว่าเกิดรถชนก็ได้ครับ
ขับรถชนหรืออะไรก็แล้วแต่ อ๋อ
แล้วที่อยู่ข้างในนะครับมาจากไหนนะครับ
ก็ตามมานี่แหละครับตามพอเราเผลอเขาก็เข้าไปข้างในตัวเราเลยครับ
เออ
ปกติทำบุญบ่อยไหมครับ
ก่อนหน้านั้นทำ ไม่ไม่ถึงกับบ่อยมากเท่าไหร่
อืม
พยายามทำสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำให้ผีที่อยู่ข้างหลังกับในท้องอะเยอะครับผม จะพอมีเกราะป้องกันตัวได้ครับ
อืม
นี่เขามาอยู่นานอย่างไหนเนี่ยเขา
นานอยู่ครับในท้อง
นานเลยใช่ไหม
นานอยู่ครับ
อืมแล้วเรามีความรู้สึกไงบ้างร่างกายเรา
มัน มันก็มันร่างกายมันอ่อนล้าเพลียมันก็เป็นเรื่องปกติก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากกว่า
อืม อืมอืม
ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ด้วย
แต่ไอ้สิ่งที่มันมากกว่าปกติก็คือด้านหลังเรามีความรู้สึกว่า
คิดว่าขับรถนานขับรถบ่อยเราขับรถทางไกลบ่อยเนี่ยคิดว่าปวดหลังจากสาเหตุนั้นมากกว่า
อืม อืม
นะครับ
แต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรตามมา
ใช่แต่แต่แต่ก็
ซึ่ง เป็นผู้หญิง ที่คุยให้พี่ฟังอ่ะ
เคยมีคนทักใช่เคยเคยมีคนทักว่ามีผู้หญิงตามมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ก็ไม่คิดว่า
ตอนนี้เขาเขาอยากสื่อสารอะไรไหม
<laughs> จะเกาะขนาดนี้
อยู่
ก็ไม่ได้สื่อสารอะไรครับ
คุยกับเขาได้ไหม
เขาก็ได้ครับ
แล้วคุยเขาว่า อืมเขามาทำไมเขามาดีหมายหมายถึงว่า ให้เขาไปจากเราเนี่ยครับ
ค่อนข้างยากครับเขาไม่ปล่อยง่ายๆครับ
เขาแค้นเราไหมหรือว่าแล้วเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไหม
เขามีความแค้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเหมือนมีความอาฆาต โดยตัวเขาเองอยู่แล้วอะครับ
ถามไปไหมอาฆาตชาตินี้หรือชาติที่หรือว่าชาติมาตามมาตามมาจากไหน
อืมเคยแบบว่ามอเตอร์ไซค์ล้มไหมครับหรือว่าเคยขับมอเตอร์ไซค์มา
เคยมีคนขับรถชน
อื
แต่เป็น
อืม
ม
ผู้ชายนะเออเสียชีวิตคาที่
อ๋อ
ใช่ตรงนั้นแต่ตรงนั้นเขาเป็นผู้ชายไง
อาจจะตามมา อาจจะตามมาสักที่นี่แหละครับเกิดจากเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับรถครับเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ
มีรถตกเขา
ครับผม
รถ
เฮ้ย
รถคว่ำ รถชน
ผู้ โอ้โหที่พูดมานี่อุบัติเหตุอย่างนั้นเลยนะ
ครับ ใช่
เรื่องเหตุการณ์ว่าตามมานานหรือยังแบบว่าตามจากเหตุการณ์ไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เขามีความแค้นค่อนข้างมากครับหลุดยากแนะนำว่าทำสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำดีกว่าครับ
อืม
ลองดูก่อนครับให้เขาได้บุญเยอะๆอาจจะปล่อยก็ได้ครับ
อืม
อุบัติเหตุกับผู้หญิงผมไม่เคยเลย ถ้าถ้าถ้าที่จำได้
อืม
บางทีแบบว่าสมมติเราขับรถชนกับผู้ชายไงก็ได้ครับแต่ว่าผีแถวๆละแวกนั้นอาจจะเห็นว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็เลยตามมาดีกว่า
อืม
อะไรแบบนี้ก็ได้ครับ
อืม
อืม
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่นนท์เล่าให้พี่ฟังว่า มันอาจจะไม่ใช่ดวงวิญญาณพวกนี้ด้วยนะ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไปรับมาอะไรบางอย่างที่เคยเล่าให้พี่ฟังเพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นผู้หญิง
ที่ ที่เป็นที่เป็นเขาให้รับมาก็จะมีสร้อยประคำ
อืม
ที่เป็นสร้อยประคำกระดูก
อืม
แต่อันนั้นมันมีมีมีผลมีเกี่ยวเกี่ยวข้องไหม
มีรูปไหมฮะ
รูปไม่มีเพราะว่าไม่ได้ถ่ายไว้เลยเป็นประคำเป็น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 ประคำ
อืม เอามาไหม
อยู่บ้านที่ติด
อ๋อ
แต่เคยเคยเคยเอาไปให้หลวงตาแล้วหลวงตาก็บอกไม่เป็นไร ตัวประคำกับ
แต่ที่แน่ๆคือผู้หญิงตามมา
กับผีพาย
แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคืออยู่ในตัวด้วย
นี่ นี่คือตรงนี้
ทำให้ร่างกายเรา
ผม ผมได้ยินแล้วผมตกใจเลย
กินเข้าไปข้างในเหรอ
ครับเหมือนกินอวัยวะข้างในนี่แหละครับ
อุ้ย แล้วมันจะกดให้ทับให้เป็นอะไรต่อไปถ้าเกิดว่าเราไม่
อาจจะปวดท้องหรือเจ็บช่วงท้องก็ได้ครับ
เออ
มีบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างแต่ก็คิดว่า กินเยอะ
อืม
นอนน้อยพักผ่อนน้อยซะส่วนใหญ่มากกว่าเพราะ
อืมอืม
ไม่อืมชีวิตนี้ไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรมาอยู่ในร่างกายเรากินเราอะไรขนาดนี้ได้
เออเออเออ อืม โหนี่มันหนักนะ เพราะว่าถ้าเราตามมามันก็ยังพอทนแต่นี่เล่นอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันเหมือนมัน มันมันมันแฝงเข้าไปใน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 ตัวเราแล้วไง เออ
เคยรดน้ำมนต์ไหมครับแบบว่าพรมน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เคยเคยนานแล้ว
ลองดูครับลองไปหาพระเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองดื่มน้ำมนต์หรือว่า อ่านน้ำมนต์ดูครับ
อืม
แล้วก็หมั่นสวดมนต์เยอะๆครับ
อืม
ปกติสวดมนต์ไหมครับ
แต่ก่อนสวดบ่อยครับแต่เดี๋ยวนี้ก็
อืม
ห่างๆบ้าง
ก็สวดแผ่เมตตาให้เขาดูครับทั้งข้างหลังแล้วก็ในท้องครับผม
อืม อ๋อ สองต้นเหรอ
สวดเลยครับ
ครับ
ผู้หญิงทั้งทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมเพิ่งรู้เลย
โอ้ เออ
ตกใจ
คือหลายๆท่านอาจจะมองว่า พีโอเนี่ยเห็นแล้วทำไมไม่แก้ให้นะครับต้องบอกว่าเรื่องของกรรมเนี่ย บางทีมันก็แก้ให้กันไม่ได้ฮะบางทีเขาก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ติดตามมา และอย่างหนึ่งน้องเนี่ยเวลาที่แก้ให้ใครหรืออะไรไปเนี่ยบางทีก็ได้เอฟเฟกต์นะด้วยความที่เป็นเด็กด้วยอะไรด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จะแนะนำมากกว่า อ่าหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม ทีโอเห็นแล้วทำไมไม่แก้ให้เขาทีโอจะมีคนสื่อสารให้นะครับสื่อสารให้แล้วก็บอกกล่าวแล้วให้เราไปทำเองนะถ้าเกิดว่าให้น้องแก้เนี่ยนะฮะเอฟเฟกต์ที่จะตามมาก็คือทีโออาจจะโดนไปด้วยอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราอันนี้มันคืออดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไปทำอะไรให้โกรธเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราเป็นแบบเนี้ย อาจวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องทำตามที่น้องบอก เนาะ เออ และนอกเหนือจากนี้ มีอะไรไหม
ก็นอกเหนือจากสองตนนี้อะครับก็เป็นผีทั่วไปครับตามมาขอส่วนบุญครับผม
อืม
ทำไมถึงตามเยอะ
เออ
อาจจะต้องการบุญนะครับเห็นว่าเอ้ยคนนี้น่าจะดูแบบน่าจะขอได้ก็เลยแบบว่าตามมาครับ
เออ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 
แต่มาดีใช่ไหม
ในส่วนนี้ก็แนะนำว่าใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญให้เขาครับผม
อืม ใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญให้นะ
ครับผม
เออ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือในส่วนที่เรา เราเราเป็นอยู่เอางี้ทีโอ ถ้าพี่จะให้ทีโอสื่อสารว่าถ้าวันหนึ่งให้เขาบวชเนี่ย ได้ยอมไหม
ยอมก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อครับผมเพราะว่าเขาอาจจะโกหกเราก็ได้เหมือนกันครับ
เขาพูด อ๋อ
ก็เบื้องต้นก็ลองทำบุญให้เขาไปก่อนดีกว่าครับ
อืม
แต่เพิ่งทำอะไรที่ใหญ่โตถึงการบวชเลยครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าลองแผ่บุญจากการใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยให้เขาก่อนดีกว่าครับ
อืม
ถ้าอาการมันดีขึ้นก็ ทำไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าไม่ดีขึ้นก็ลองบวชดีกว่าครับ
อืม เพราะจริงๆอะพี่อะมีเคยคุยกับน้องไว้ว่าถ้าวันหนึ่งอะบวชได้ก็ดีนะเพราะว่ามันจะมีโครงการบวชปลายปีนี้ ทีเนี้ยเราก็อยากจะให้คำมั่นสัญญากับคนที่สิ่งที่อยู่ในกายว่า
ใช่ สื่อสารกับเขาอยู่ได้ไหม
ถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยขอให้อโหสิกรรมได้ไหม
ก็
อืมพี่โอลองลองลองสื่อให้สักนิดนึงว่า
นับจากนี้ไปเนี่ยนะ ให้ให้เขามาช่วยเราดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว
เออ
สิ้นปีนี้เขามีโครงการบวชเดี๋ยวจะบวชให้ แต่ในระหว่างเนี้ยก็ขอให้ช่วยแต่อย่ามาทำร้ายกันอย่ามากินกันอย่าอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อืม อืม
น่าจะยากครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะกินมากกว่าครับ
ก็คือต้องแก้
ครับ
แก้ในส่วนที่ต้องอาบน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต์อะไรต่างๆเออ
ครับ แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ
อืม เอาละครับ
ใจ
นี่คือตกใจไหม
ตกใจ ตกใจครับ
เออ
ตกใจ
คือตั้งแต่ทีโอทำนายทายทักมาเนี่ย หลายๆเคสนะ หลายๆเคสที่เคยดูรายการของทีโอที่ไปทำก็เหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดที่ไปโรงเรียนภูธรเนี่ย ก็จะเป็นทักแบบอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นไง อย่างของของผมเนี่ยก็จะมีวิญญาณผู้หญิงติดตามซึ่งมันก็ถูกต้องกับใครหลายๆคนทักเหมือนกัน แล้วก็อย่างของคุณแอดเบลเนี่ยเขาก็ มีผู้ชายตาม แต่เป็นอดีตชาติอะไรเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะครับซึ่งมันก็ก็ตรง อืม แต่ทีนี้ไม่เคยเห็นที่ว่าแบบเฮ้ยเข้าไปอยู่ในตัวแล้วแบบเป็นอย่างนี้เลยและที่สำคัญเป็นผู้หญิงทั้งสอง เออ อ่ะพี่ถามอีกอย่างหนึ่ง ใช่ผีพายไหม
อืม ในท้องเนี่ยไม่ใช่ครับ แต่ข้างหลังก็กึ่งกึ่งดีกว่าครับไม่เชิงผีพาย
เฮ้ย
ไม่เชิงครับ
แต่ในท้องไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ในท้องนี่นึกไม่ออกเลย
จะทำให้เกี่ยวกับเจ็บป่วยไหมในท้อง
มีส่วนครับสมมติว่าเราป่วยเป็นไข้หวัดอะครับอาจจะทำให้หนักขึ้นได้ครับ
อืม อืมอืม เอาเอา มีอะไรจะถามอยู่ไหม
อึ้งอยู่ครับ
<laughs>
อึ้งอยู่ มึนเลย
เออเอา
ทีนี้ เอ่อเรา ไปตรงไหนบ้างคือว่าผมถามต่อตรงเลยอะแก้แก้นอกจากนอกจากทำบุญกรวดน้ำสวดมนต์ยังมีวิธีไหนอีกไหมครับ
อืม
จริงๆส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยเห็นนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะไปให้
ครับ
หมอผีหรือว่าคนที่แบบว่ามีวิชาแก้ให้ครับ
อืม อืม
อืม
อืม
หรือไม่ก็ไปให้พระแก้ให้อะไรแบบนี้อะครับ
อืม พี่โอแก้ได้ไหม
ครับ
ก็ พูดยากนะฮะ
เหรอค่อนข้างหนักใช่ไหม
ครับผม
หนักเลยใช่ไหม
เออ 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 มีอะไรอีกไหมถามอีกข้อหนึ่ง
อ่า เรื่องที่ร้านอยากทำธุรกิจค้าขายนะครับอ่าเพราะที่ที่ร้านเหมือนมันมีอะไรปิด
เออ
เพราะอยากให้เปิดร้านอะไรเงี้ยมีอะไร
บ้านเลขที่อะไร
อ่าหนึ่งแปดศูนย์ทับแปด หน้าโรงเรียน
พอ พอมีรูปไหมครับ
อืมต้องดูรูป
ขอบยาก รูปอดีตได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
หมายถึงรูปที่ร้านนะ
ใช่ใช่ครับนะคือ
เออ
แต่อดีตสักสองปีสามปีแต่ปัจจุบันมันยังไม่ได้ มุมมุมตรงเนี้ยแต่ตอนนี้มันปรับปรุงไปหมดแล้วนะครับ มุมตรงนี้มุมหัวมุม
ผีค่อนข้างเยอะนะครับยืนอยู่เยอะเหมือนกันครับ
เฮ้ย ผีค่อนข้างเยอะ เฮ้ย
คุณนายไม่คนผีเลยครับ
เออ ผีอยู่ที่นั่นหรือว่า
เยอะครับ
แต่แต่แต่ผีดีไหมครับ
ผีตามคนมา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตรงพื้นที่นั้น
เหรอ
ใช่ครับ
อืม
เฮ้ยก็ แฟนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าตรงนั้น
ใช่ครับ
ดงเลยอ่ะ
ใช่ครับตรงนั้นเป็นเป็นเหมือน สุสานเก่าด้วยอะไรประมาณนี้หลังศาลเจ้าหลังคริสต์อะไรนี้แล้วก็มีคนตายบริเวณนั้น ไปอยู่ในบ้าน
เยอะครับ ใช่ครับเยอะเลยครับ
จะบดบังร้านไหมทำให้กิจการมัน drop ลงไหมอะไรไงไหม
มีส่วนเหมือนกันครับ
มีส่วน โอเค
แล้วก็ผสมกับเศรษฐกิจปกติทั่วไปด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ เออมันจะพูดยังไงเลยฮะเพราะว่ามัน มันต้องแก้กันเยอะนะเพราะว่าเคสของน้องนนท์เนี่ยไม่คิดไม่ฝันนะผมรู้จักกับนนท์มานี่ก็นานพอสมควรนะฮะแล้วก็นนท์ก็จะบ่นให้ผมฟังเสมอว่าเขาก็แบบในอดีตเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายและที่สำคัญกว่านะคือแบบมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยตามแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นตนไหนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็กึ่งกึ่งกับคนเล่นของเหมือนกันไปรับอะไรต่างๆมานะครับทีนี้พอเรามีวุฒิภาวะเราโตมากขึ้นเนี่ยเราก็อยากจะ เอ่อไม่อยากจะทำตรงนี้แล้วอยากจะปล่อยเข้าไปแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าปล่อยไปได้หรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยความรู้สึกผมนะผมว่าน่าจะ มีส่วนนะกับสิ่งที่เราเอามาเนาะ เออ อ่ะโอเคประมาณนี้ฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันในเทปต่อไปครับ หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับน้องนนท์ น้องนนท์ก็บอกผมว่า สิ่งที่น้องทีโอได้ทักทาย มันตรงเกือบทุกเรื่อง ปัจจุบันน้องนนท์ก็ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องทีโอทัก และทำบุญมากขึ้น และในสิ่งที่อยู่ในตัวของน้องนนท์ น้องนนท์ได้แอบกระซิบกับผมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับผีพาย ซึ่งสมัยหนึ่งนนท์เคยไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ จนทุกวันนี้จึงรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่ามีอะไรตาม แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตอนนี้น้องนนท์ก็ได้ปฏิบัติตาม ในการทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วเจอกันในเทปต่อไปครับ